ขี้กลัวให้แก้แบบนี้ คุณรู้ไหมครับว่านอกจากที่ครูแซมเคยเน้นและย้ำบอกเพื่อนๆทุกคนว่าถ้าเกิดคุณมีความกลัวเนี่ยให้คุณใช้การศึกษาแก้มันซะ เวลาคุณไม่รู้อะไรเนี่ยคุณจะเกิดความกลัวใช่ไหมคุณก็ใช้การศึกษาแก้มันซะ แต่ว่าอีกวิธีหนึ่งคือการที่คุณเนี่ยนอกจากการศึกษาแล้วเนี่ยคุณยังต้องใช้ความศรัทธาด้วย ศรัทธายังไงศรัทธาว่าคุณจะสามารถทำในสิ่งนั้นได้จริงๆ ถ้าเกิดวันหนึ่งคุณอยากออกมาพูดหน้ากล้องเก่ง สามารถพูดคุยกับแฟนคลับหรือแฟนเพจและสามารถขายสินค้าได้ แล้วคุณยังไม่มีความศรัทธาว่าคุณจะพูดได้อย่างดีเนี่ย บอกไว้เลยนะว่าความกลัวมันจะคอยกัดกินคุณ ดังนั้นเลยจงเอาการศึกษาและความศรัทธามาใช้ฆ่าความกลัวนี้ซะ และคุณจะมีทางเดินออกไปด้านหน้าอย่างรวดเร็วได้อย่างแน่นอน ถ้าคุณชอบความรู้นี้ก็กดไลค์กดแชร์แบ่งปันไปให้คนที่คุณรัก และถ้าเกิดคุณชอบความรู้ในการพัฒนาตัวเอง การสร้างตัวตนด้วยธุรกิจความรู้ หรือแม้การสร้างตัวตนด้วยธุรกิจออนไลน์ และการออกหน้ากล้อง คุณก็สามารถติดตามครูแซมได้เลย และครูแซมจะเอาความรู้เจ๋งๆ มาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคนอย่างทุกวันแน่นอน วันนี้ครูแซมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย